โอเม เปิดภาพนางสาวไทย นิต้า มานิตา นางสาวไทยปี 2565 เคยหนักสุด 90 กิโล รับมงกันไปแล้วนะคะสำหรับนางสาวไทยคนที่ 53 ถือเป็นสาวลูกครึ่งคนแรกตั้งแต่มีการประกวดมาเลย แต่ที่รู้ก่อนหน้านี้ นิต้าเคยมีรูปร่างอวบอ้วน และมีน้ำหนักมากถึง 90 กิโลกรัม และด้วยความเป็นลูกครึ่งของเธอ จึงดูเป็นสาวร่างใหญ่และมีความสูงถึง 173 เซนติเมตร แต่หลังจากนั้นเธอหันเข้าวงการนางแบบ จริงจังเมื่อปี 2018 ทำให้เธอหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นและลดน้ำหนักลง ปัจจุบันเหลือเพียง 58 กิโลกรัมเท่านั้น สำหรับเคล็ดลับ ลดความอ้วนของเธอก็คือ เธองดข้าวเย็น ไม่กินแป้ง กินแต่ผัก กิน 5 มื้อต่อวัน ใช้ระบบ IF ปั่นน้ำผักผลไม้อาหารตามกรุ๊ปเลือด ออกกำลังกาย วันละชั่วโมงจนครึ่งวัน คาร์ดิโอ เต้นซุมบ้า มากมายนับไม่ถ้วน เป็นอันว่าสาวสวยคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของสาวๆหลายคนที่หันมาลดความอ้วน ดูแลสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ สวยสมกับที่ลดความอ้วนมาเลยจริงๆนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ